สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2566 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีตลอดมานะครับก็ขอขอบพระคุณครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงเป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจง ว่าเป็นดวงส่วน ตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ The Star Six of Wands 6ไม้เท้านะครับแล้วก็ Ten of Pentacles 10 เหรียญนะครับเช้าวันอาทิตย์วันนี้ก็จะได้มีการฟื้นฟูเกี่ยวกับการงานที่งานบางงานนั้นบางทีก็อาจจะที่ผ่านมานั้นไม่ค่อยเติบโตอะไรมากนักนะครับ ที่งานผ่านมาไม่ค่อยก้าวหน้าสักเท่าไหร่ก็อาจจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้เกิด ความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะ การทำธุรกิจในเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับที่บางคนนั้นก็จะมีการเก็งกำไร ซึ่งจะมีการ ทำให้เกิดผลที่ดีงามนะครับมีซื้อมาก็ง่ายนะครับครั้น จะขายจำหน่ายออกไปก็มีความคล่องตัวดีก็งาน ที่เคยเงียบๆเรียบๆมาก็อาจจะมีกลับกลายมาเป็นที่โดดเด่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สู่ความสำเร็จที่ดี การเงินในวันนี้นะครับชาววันอาทิตย์ก็การเงินนั้นก็มีความคล่องตัวที่ดีนะครับความสำเร็จที่นำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นนะครับ บางคนก็มีโอกาสในการที่จะได้รับเงินก้อนโตเข้ามาในวันนี้ด้วยนะครับการเงินในวันนี้ของชาววันอาทิตย์ก็มีความราบรื่นมั่นคงที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนที่โสดวันนี้ก็อาจจะโสดอย่างมีความหวังนะครับแม้ว่าจะรู้สึกเหงาแต่ก็อาจจะมีความรู้สึกลึกๆในหัวใจนะครับว่าคงจะได้พบเจอใครสักคนหนึ่งที่อาจจะ เข้ามาแล้วก็ก้าวไปสู่ความรักที่อาจจะเป็นครอบครัวที่ดีได้ในอนาคตนะครับและก็บางทีก็อาจจะได้พบกับคนที่ มีฐานะที่ดีทางการงานนะครับ ส่วนคนที่มีคู่รักแล้วนะครับก็วันนี้ ก็ความรักไม่ได้โรแมนติกนะครับความรู้สึกวันนี้ก็อาจจะเป็นแบบเพื่อนเสียมากกว่านะครับ แต่ความรักก็มีความมั่นคงที่ดีมีความอบอุ่นนะครับ ผู้ที่เคยมีปัญหากันในเรื่องของความรักก็ อาจจะมีการเข้าใจทำความเข้าใจกันในความรักความสัมพันธ์ต่อกันนั้นให้มีมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์ขออภัยครับขอให้ชาววันอาทิตย์นะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ Two of Pentacles 2 เหรียญนะครับแล้วก็ Page of Cups เด็กถือถ้วยแล้วก็ Five of Pentacles 5 เหรียญนะครับ ชาววันจันทร์วันนี้ก็จะมีการปรับสมดุลให้การงานนั้นได้เข้าที่เข้าทางยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็ มีงานที่ ต้องทำถึง2อย่างควบคู่กันไปนะครับซึ่งจะต้องใช้ ความสามารถในการรับมือนะครับซึ่งบางคนบางท่านก็อาจจะมี ต้องเรียนรู้ อะไรใหม่ๆที่จะสร้างประสบการณ์ให้มีมากยิ่งขึ้นงานบางงานนั้นก็อาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ก็เป็นงานที่รักงานที่ชอบนะครับแรกๆก็อาจจะมีความกระท่อนกระแท่นบ้างในเรื่องของการทำงาน นะครับ ที่การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับก็อาจจะ ไปไม่ค่อยราบรื่นนักในช่วงแรกๆแต่อย่างไรก็ สามารถที่จะทำความเข้าใจและก็เรียนรู้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องการเงินวันนี้นะครับก็อาจจะต้องมีการหมุนเงินพอสมควรนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลขึ้นบางทีก็อาจจะมีย้ายเงินจาก อีกส่วนหนึ่งนะครับไปโปะอีกที่หนึ่งก็เพื่อทำให้เกิดความคล่องตัวเกิดความสมดุลขึ้นนะครับ ซึ่งบางที ดูว่าอาจจะหมุนเงินไม่ทันในวันนี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะ ผ่าน ไปได้ด้วยดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คนโสดที่วันนี้อาจจะพบใครสักคนนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้รู้สึกหวั่นไหวขึ้นนะครับแต่ก็ยัง ไม่สามารถที่จะ คว้ามาเป็นคนรักหรือเป็นเจ้าของได้นะครับส่วนคนที่มีคู่วันนี้ก็อาจจะมีการเติมเต็มให้แก่กันในหัวใจไม่ได้นะครับก็ยังต้องปรับสมดุลเข้าหากัน ซึ่งวันนี้บางที อยู่ใกล้ชิดกันแต่ก็ดูเหมือนว่าอยู่ห่างกันลิบลี้นะครับก็อาจจะทำให้รู้สึกหนาวเหน็บในหัวใจได้เช่นกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ Four of Wands 4ไม้เท้านะครับแล้วก็ King of Wands ราชาถือไม้เท้าแล้วก็ Two of Cups 2ถ้วยนะครับ ชาววันอังคารวันนี้งานที่ มีความราบรื่นมั่นคงที่ดีนะครับบางคนก็อาจจะทำงานอยู่กับบ้านนะครับหรือว่าบางทีก็เป็นธุรกิจที่ทำร่วมอยู่กับครอบครัวนะครับ ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานนั้นก็เป็นไปด้วยดีเพื่อนร่วมงานก็มีการรู้ใจเข้าใจ เข้าใจรู้ใจกันที่ดีกับการทำงานนะครับก็ มีความอบอุ่นในการทำงานเป็นอย่างดี ผู้ใหญ่นั้นก็ให้การไว้วางใจนะครับก็มีการมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ดูแลให้รับผิดชอบ ส่วนเรื่องการเงินวันนี้นะครับการเงินก็มีความมั่นคงคล่องตัวที่ดีนะครับเงินที่มาจากการทำงานขยันมากเงินก็มีเข้ามาเยอะนะครับไม่ว่าจะไม่ ร่ำรวยอะไรมากนักนะครับแต่การเงินก็ มีความสมดุลที่ดีไม่มีความเดือดร้อนแต่อย่างใดนะครับ ส่วน ความรักนะครับคนโสดบางคนก็อาจจะเอาเวลาอยู่กับการทำงานก็ยังไม่ได้คิดใฝ่หาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับบางคนก็มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกอกถูกใจ ขึ้นนะครับที่จะมีการพัฒนาความรักนั้นไปได้ยาวไกล ซึ่งบางทีก็อาจจะเป็น ผู้ที่เป็นดูเป็นผู้ใหญ่ที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าคนโสดที่ไม่ได้พบใครในวันนี้ก็ยังอยู่ ด้วยความสุขด้วยความสบายกายสบายใจที่ดีกับพ่อแม่พี่ๆน้องๆเป็นอย่างดีนะครับส่วนคนที่มีคู่ก็เป็นรักที่มีความสุขนะครับแม้ว่า จะใช้เวลาอยู่กับการทำงานก็ตามนะครับแต่ก็มีการดูแลเอาใจใส่ในความรักความสัมพันธ์ที่ดีก็ทำให้ ชีวิต ความรักในครอบครัว ในวันนี้ก็มีความอบอุ่นกายใจเป็นอย่างดีนะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ Nine of Swords อัศวินถือดาบนะครับก็ Three of Cups 3ถ้วยแล้วก็ Nine of Cups 9ถ้วยนะครับวันนี้ก็ การงานนั้นก็มีมากมายนะครับที่จะต้องตะลุยเดินหน้าอย่างเร่งรีบนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสำเร็จขึ้น แม้บางเวลานั้น ชาววันพุธกลางวันก็อาจจะ มีใจไปโฟกัสอยู่กับเรื่องอื่นๆบ้างนะครับแต่ก็ งานวันนี้ ที่จะต้องฟันฝ่าอุปสรรคที่ขวางหน้าอยู่นะครับก็จะ ดำเนินไปด้วยความ รีบเร่งนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นก็ให้ ความเมตตาเอ็นดูให้การช่วยเหลือสนับสนุน บางคนนั้นก็อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับบางคนวันนี้ก็อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่อาจจะยากที่จะต้องฟันฝ่านะครับ แต่ก็สามารถสำเร็จลุล่วงผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องการเงินก็จะมีรายจ่ายที่ต้องจัดการอยู่พอสมควรนะครับหรือบางคนก็อาจจะมีการใช้จ่ายมือเติบสักนิดหนึ่งในวันนี้นะครับที่อาจจะเกี่ยวกับการกินการดื่ม ในการสังสรรค์ต่างๆนะครับหรือในเรื่องของการได้รับรองกับเพื่อนฝูงที่ได้พบได้เจอนะครับ แต่ก็มีเงินมีรายได้เข้ามามีเงินให้ใช้จ่ายไม่เดือดร้อนแต่อย่างใดนะครับ บางคนก็มีเงินที่พอจะคิดซื้อบ้านซื้อที่ดินหรือมีการซื้อของที่ อาจจะใช้อำนวยความสะดวกเข้ามาไว้ในบ้านนะครับส่วนความรักความสัมพันธ์คนโสดก็ ระวังบางทีคนที่ คนที่เจ้าชู้นะครับหรือ คนที่ จีบแบบรุกหนักนั้นอาจจะเข้ามา เจอมาพัวพันได้ในวันนี้นะครับหรืออาจได้เจอรักที่อาจจะมาจากเพื่อนที่เพื่อนนำพามาให้พบเจอนะครับหรือบางทีก็อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้ นะครับหรือบางคนก็อาจจะพบรักจากการติดต่อกันทางการสื่อสารออนไลน์นะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ รักที่มีความสุข ในวันนี้ก็มีความสัมพันธ์ ที่มีการคุยกันในการที่จะวางแผนในเรื่องของการที่อาจจะปรารถนาอยากจะมีลูกด้วยกันนะครับก็อาจจะ มีข่าวในเรื่องของการตั้งครรภ์ให้เป็นที่พึงพอใจนะครับส่วนคู่ที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนก็จะมีการพยายามหาทางแก้ไขเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อกันนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ Eight of Swords 1 ดาบนะครับแล้วก็ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยนะครับแล้วก็ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญชาววันพุธกลางคืนนะครับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีเข้ามานะครับก็อาจจะมีปัญหาบ้างในการเริ่มต้นแรกๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะเอาใจใส่ดูแลและก็จัดการด้วยสติปัญญานะครับที่ ทำให้การนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับที่จะเกิดผลที่ดีที่จะเติบโตงดงามต่อไปนะครับในเรื่องการเงินนั้นก็จะเป็นผู้รู้จักในการวางแผนใช้จ่ายเงินอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับใช้จ่ายเงินอย่างมีสติบางคนก็จะคิดถึงเงินออมหรืออาจจะมีการมองหาแหล่งเงินทุนนะครับที่จะนำมาใช้จ่ายในการที่จะ สร้างดอกออกผลให้มีมากยิ่งขึ้นก็มีเป้าหมายในการที่จะหาเงินที่ดีที่เก่งนะครับการเงินวันนี้ก็มีความคล่องตัวที่ดีส่วนในเรื่องความรักคนโสดก็อาจจะได้เกิดความรักขึ้นในใจนะครับแต่ก็ยังไม่กล้าพูดไม่กล้าแสดงออกนะครับก็ได้แต่แอบรักอยู่ในใจก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับส่วนคนที่มีคู่แม้ว่าจะ มีความ รักเข้าหากันนะครับแต่ก็เป็นรักแบบซ้ำๆเดิมๆนะครับก็ไม่มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ที่ทำให้ความรักนั้นเกิดความเป็นโรแมนติกขึ้นนะครับบางคู่ก็จะมีปากมีเสียงกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่ง เป็นการมีปากมีเสียงกันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับ บางคนก็อาจจะมีบ้างนะครับในเรื่องของความน้อยใจที่เกิดขึ้นในใจนะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ The Hierophant นะครับแล้วก็ Eight of Wands 8 ไม้เท้าแล้วก็ The Moon นะครับ จากวันพฤหัสบดีวันนี้งานนั้นก็จะดูไม่ค่อยหวือหวาอะไรมากนักนะครับแต่ก็มีการทรงตัวมั่นคงเป็นอย่างดี บางคนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับแต่ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะครับบางคนนั้นก็อาจจะมีการติดต่องานกับชาวต่างชาติ บางคนก็อาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ บางคนที่ ทำธุรกิจออนไลน์ก็มีเข้ามานะครับหรือการงาน อาจจะสร้างความวิตกกังวลให้เกิดขึ้นในใจของบางท่านในวันนี้ได้นะครับที่อาจจะมีความวิตกกับสถานการณ์ที่ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลขึ้น ส่วนในเรื่องการเงินนะครับการเงินวันนี้ก็มีความคล่องตัวที่ดีมีเงินเข้ามาหลายๆช่องทางนะครับ แม้เงินที่เข้ามานั้น อาจจะไม่โดดเด่นอะไรมากนักนะครับแต่ ที่จะทำให้เกิดความร่ำรวยมากก็ แต่ก็มีเงินที่เข้ามาให้ใช้ให้จ่ายไม่ขัดสนนะครับแต่วันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะถูกหลอกถูกโกงเงินได้เช่นกันนะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับในวันนี้ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับคนโสดก็อาจจะยังโสดต่อไปนะครับ ก็ระวังอาจจะพบเจอคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้เกิดความรักที่มีความอึมครึมขึ้นได้นะครับบางคนนั้น ความรักก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากนะครับก็ต้องดูกันดีๆก่อนที่จะตัดสินใจมอบใจให้กับใครนะครับส่วนคนที่มีคู่ความรักก็เป็นไปอย่างถูกต้องนะครับ จะมีการพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นั้นให้เดินหน้าต่อไปด้วยความสุขนะครับบางคู่นั้นก็ อาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับอาจจะต้องเที่ยวในประเทศหรืออาจจะบางคู่ก็ไปต่างประเทศนะครับ ก็ ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดียิ่งขึ้นบางคู่ก็อาจจะมีในเรื่องของความ คิดวิตกกังวลในความรักความสัมพันธ์นะครับที่วันนี้อาจจะทำให้รู้สึก ว่าความสุขใจนั้นลดทอนลงไปได้เช่นกันนะครับสำหรับบางคู่ก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ Nine of Wands อัศวินถือไม้เท้านะครับแล้วก็ Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าแล้วก็ Seven of Swords 7 ดาบนะครับชาววันศุกร์วันนี้งานก็ ต้องเดินหน้าลุยต่อไปนะครับบางคนวันนี้ก็ต้องเดินทางอาจจะไปต่างถิ่นต่างจังหวัด นะครับหรือบางทีบางท่านก็มีความจำเป็นต้องออก งานนอกพื้นที่นะครับหรือได้รับมอบหมายงาน ที่ ได้รับต้องเผชิญกับงานชิ้นใหม่ๆนะครับซึ่ง ต้องอาศัยในเรื่องของความกล้าต้องอาศัยในเรื่องของความเชื่อมั่นในของตัวเองสูงนะครับซึ่งงานนั้นอาจจะมีปัญหาเข้ามาจุกจิกบ้างในวันนี้ที่ต้องจัดการต้องแก้ไขนะครับแต่ก็สามารถที่จะ จัดการปัญหาต่างๆได้ด้วยดีนะครับไม่เป็นปัญหาการาคสัง วันนี้ก็ระมัดระวังนะครับที่บางทีก็อาจจะมีคนที่จ้องที่จะ เอารัดเอาเปรียบท่าน อยู่แบบลับๆก็ได้นะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายกับท่านได้ในเรื่องของการงานก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับชาววันศุกร์นะครับส่วน ในเรื่องการเงินงานที่สำเร็จด้วยดีนะครับเงินก็ดีหาเงินเก่งนะครับมีเงินเข้ามาจากความสำเร็จของการงานแต่วันนี้ชาววันศุกร์ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะโดนโกงเงินหรืออาจจะถูกลักเล็กขโมยน้อยเกิดขึ้นได้นะครับหรือไม่ก็บางทีชาววันศุกร์เองนั้น ก็อาจจะมีการสะเพร่านะครับมีการวางเงินทองหรือของมีค่าแล้วก็มีการหลงลืมก็ทำให้เกิดการสูญหายได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับชาววันศุกร์คนโสดก็อาจจะ ตะลุยแต่งานนะครับก็ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ แต่บางคนก็อาจจะได้พบเจอใครที่ อาจจะเข้ามารุกหนักเข้ามาจีบ ก็ได้นะครับแต่ก็ระวังด้วยที่บางทีเป็นผู้ที่มาไวและก็ไปไวได้เช่นกันนะครับหรืออาจจะได้พบเจอ รักที่อาจจะปกปิดซ่อนเร้นได้นะครับหรือรักที่บางทีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นอาจจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็ได้นะครับส่วนคนมีคู่ความรักที่บางทีวันนี้ก็อาจจะ มีการเอาแต่ใจตัวเองเป็นหลักนะครับก็ไม่ได้คิดคำนึงถึง จิตใจของคนรักนักนะครับ ที่ตัวเองรู้สึกคิดอย่างไรก็ทำแบบที่ตัวเองคิดนะครับ บางคู่ก็อาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะครับที่จะไปทำกิจกรรมอะไรดีๆร่วมกันในวันนี้นะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ส่วนผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับดวงประจำวันที่ 17 เมษายนนี้นะครับ King of Pentacles ราชาถือเหรียญนะครับ Five of Wands 5ไม้เท้านะครับแล้วก็ Eight of Swords 8 ดาบนะครับชาววันเสาร์วันนี้การงาน ก็จะมีการวางแผนที่ดีนะครับมีการคิดถึงผลของระยะใกล้ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ คิดถึงผลที่จะส่ง ให้เกิดความเติบโตที่ดีในอนาคตนะครับจะมีการบริหารที่ดีซึ่งแนวทางความคิดแนวทางการวางแผนนั้นบางทีก็อาจจะมีการแตกต่างจากความคิดของคนอื่นๆบ้างนะครับที่อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับในความคิดเห็นที่ ผู้ร่วมงานด้วยกันนั้นบางทีก็อาจจะไม่เห็นสอดคล้องด้วยนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะต้อง ทำให้รู้สึกสับสนและก็มีความกลัวบ้างนะครับกับการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะทำให้รู้สึกอึดอัดบ้างในวันนี้นะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะครับรายได้ที่มีเข้ามา ที่ดีนะครับก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นคิดทำอะไรก็เป็นหนทางแห่งการนำมาซึ่งเงินทองนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในวันนี้ที่ เกี่ยวกับการเงินนั้นบางทีชาววันเสาร์นั้นอาจจะตกไปเป็นแพะรับบาปในเรื่องของการที่อาจจะต้องไปชดเชยชดใช้เงินแทนกับผู้อื่นก็ได้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบคนที่มีฐานะดีหรืออาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ส่วนที่คบกันก็อาจจะมีในเรื่องของพ่อแง่แม่งอนเข้ามา บ้างนะครับที่อาจจะทำให้รู้สึก เกิดความอึดอัดในความรักความสัมพันธ์นะครับ ส่วนคนมีคู่ครองแล้วนะครับบางคู่ก็ใช้เวลานั้นทำแต่งานนะครับก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจในความรักความสัมพันธ์นักนะครับก็ เอาแต่ใช้เวลาหาเงินสร้างฐานะก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความอึดอัดได้เช่นกันนะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ